เอา เอา เมื่อนี้วันหนัง ฮะ
มื้อนี้วัน
วันอา
อาทิตย์จ้ะปู่
อาทิตย์ปู่
วันที่ยี่สิบเก้าจ้ะ
วันอาทิตย์วันที่เก้า
อืม
จ้ะ
พรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
วันที่วันที่สามสิบ
พรุ่งนี้วันที่สามสิบ
เมื่อฮือวันที่เท่าไหร่
วันที่สามเอ็ด
สามสิบเอ็ดค่ะ
มีเมื่อฮือด้วย เมื่อฮือคือวันเมื่อรื่นว้ายมาคักมาไหนนะ วันที่หนึ่งคือวันอะไร
วันที่หนึ่งคือวันหวยออก
ถูกต้อง วันที่หนึ่งคือวันหวยออก แล้วมันจะออกตอนไหนพ่อพูดดีๆนะ วันที่หนึ่งคืออะไรกระชงไถที่วันที่หนึ่งเนาะ
จ้ะ
ชงกระไถไถกระชงชงกระไถไถกระชงพ่อ
สงสัยแล้วก็รอคอยพร้อมปู่
สงสัย สงสัยไปอันมากว่าฉันว่า
รอ การตามจอให้ก่อน
ว่ามันสงสัยหน่อยๆสงสัยหลายหลาย เฮ็ดจังไร พอแต่เนี่ยว่าท่านมั่นใจคือว่าฉันว่า ถ้ากระจอมว่าฉัน ว่าท่านมั่นใจว่าท่านมั่นใจแล้วอีพอเฮ็ดจังไร มันไกลกี่หอดแล้ว อันอีพอเบามาน่ะมันแม่จักโตว่าว่าฉันเขาสงสัย มาสงสัยดีแท้ ก็ที่สงสัยเดี๋ยวพอพิจารณาก่อน ให้พ่อฉันน้ำมะพร้าวก่อนนะ ก่อนจะพิจารณา ถ้าเขียงไม่ดีไม่ได้ ต้องกินน้ำมะพร้าวรองคอก่อน ว่าอีนางนางมาวัชบูดก่อน มันจะหกไหมพ่อมันจะหกไหมก็ลองดู วันไหนหกวันไหนหกพ่อเดี๋ยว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 ปาก กินน้ำมะพร้าวก่อน กินน้ำมะพร้าวทำไมถึงชี้นิ้วขึ้นหนึ่งนิ้วว้ายผู้รับคนสงสัย ถ้ากินน้ำมะพร้าวพ่อ
ครับผม
เป็นยังคือเอานิ้วคืนพ่อ
อืม
คือว่าจับหมด
มาแปลกเนาะปู่
แปลกพ่อกระว่าแปลกนี่ มันเป็นหยังนิ้วนี่มันจะคืน
อืม
โชว์หนังว่าได้โชว์หนังนี่นะ แต่ว่ากินน้ำมะพร้าวเป็นหยังมือคือแกแดงอยู่
อืม
ว่าฉัน พ่อก็สงสัยคือกันว่ามึงมันขืนมาเฮ็ดหนัง ปากไม่บอกแต่ว่านิ้วบอก มาคักมาแม่เนาะ
อืม
สงสัยเป็นวันที่หนึ่ง มือแก่ๆอยู่อย่างนี้สงสัยเป็นวันที่หนึ่ง
โอ
พ้อกระบวยบักเผานับไทยว่าว่าละเอาออกไปว่านับไทยละกระบวยบักเผากระดาษ เฮ็ดให้แต่คนสงสัยอยู่หาไอ้พ่อกระดาษ ทำไมถึงชี้นิ้วแก่แด วันที่หนึ่งนะ ชี้นิ้วแก่แด จะเอาอะไรใส่ละพ่อมันถึงจะ ถูกต้อง รู้หรือเปล่า ว่ามีกี่สีมีกี่เวียน จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีกี่วัน
เจ็ดวันค่ะ
แค่นั้นเอง จบค่ะ
สาธุ
ง่ายง่ายกว่าหยังวะ กินได้มาผ้ากับที่นี่ เหรียญกับนี่เหรียญเก็บมือ แค่นั้นล่ะว่าอะไรอยากได้จ้าจ้าที่ว่าอีหยังกระดอกกระเมียแม่นวะ
จ้า
จบค่ะ
นิ้วไว้ข้างหน้าบ่ปู่
นิ้วก็เอาไว้ข้างหน้าสิใครจะเอานิ้วไว้ทางดาก
โอ้
มันเอาไว้ดากได้ไหม
ครับผม
นั่นมันเอาไว้ไม่ได้มันต้องเอาไว้ข้างหน้านิ้วน่ะ
ครับ
เข้าใจไหม เจ็ดวัน เจ็ดทีก็นะ เป็นยังคือเฮ็ดมาพอดีแค่เราพอ หน้าเกี้ยว ให้มันพอดี ทำให้มันพอดี มันถึงจะได้ ฟ้อนไถ่แคนรำไถ่แคน
อืม
ให้ข้ามรถเขาไปแล้วดิ
อืม
เขามาให้ข้ามมันทันได้กับพ่อ ผู้ถือว่าเป่าแค่ไหนพ่อกระเท้า อายุแปดสิบปีว่าฉันเขาว่าว่า
อืม
สิแก้พอมาโหลดว่าฉัน ขอค่าน้ำมันเท่านั้นนะว่าฉันไม่ยากเลยพ่อให้ไปแล้วสิบเจ็ดบาท ไม่เชื่อถามอีนางนาคน้อยดู เออ พอได้มาหลังวันที่หนึ่งให้มาเด้อพ่อให้ไปสิบเจ็ดบาทให้เอาหมอแคนมาแกมา หมอแคนก็อายุแปดสิบ
อืม อืม
หมอแคนอายุแปดสิบปีหลังวันที่หนึ่งนะต้องมาเป่าแคนให้พ่อฟัง พ่อจะได้ฟ้อนไทย ผู้ใดรำพ่อไม่หู้พ่อรำไม่เป็น พ่อถือฟ้อนอย่างเดียว ล่ำว่าจังไหนพอโอราโนเป็นบ่โอราโนเก่า เอาว่าคือเก่า
ปู่บ่ทันได้สรุปเดี๋ยวใจเย็น
เก่าเอาคือเก่า โอราโนได้อยู่นี่ล่ะใช่แค่ โอราโนได้คือเก่า
ๆอายุแปดสิบปีแล้ว
แต่ว่า ผู้เป่าถึงไม่เล่าเป่าวะตั้งว่าแปดสิบปีแล้วดิ
ครับผม
พ่อยังสงสัยอยู่ตั้งว่าแปดสิบปี
สิบ่ได้เอาถังออกซิเจนมานำพู้นบ่ปู่
ด้านเรื่องกันยัง ถ้าเป่าได้เฮ็ดจังไหนว่าถึงขึ้นมาวัน
<laughs>
พ่อก็เป็นห่วงสุขภาพเขาคือกันนี่
ครับผม
ขั้นเขาเป่าบ่ได้เฮ็ดจังไหนยังว่าถือว่าเป็นร่องเป็นแรง พ่อว่าได้เมียที่พ่อเพราะพ่อว่าเฒ่าจักเถื่อนะ
อืม
พ่อให้อายุหลายกว่าเขา
เต้นเป็นชั่วโมงก็บ่เมื่อยนะปู่น่ะ
ว่าไม่เมื่อยว่าไม่เมื่อยแต่ว่าผู้เป่าพอกับคิดเป็นห่วงแล้วตั้งว่าแปดทิศปีแล้ว ถือว่าเป่าแค่ไหนพ่อ พ่อก็ได้ว่าเอาเอาค่าน้ำมันไปจักสิบเจ็ดบาทถ้าไป
อืม
แต่ว่าฉันรักกับพ่อได้ว่าหลังวันที่หนึ่ง หลังวันที่หนึ่งต้องมาเป่าแค่ไหนดิ พ่อถือพ่อใช้เพราะว่า เขารับปากแล้วดิ
ครับผม
ค่าน้ำมันพ่อก็ให้ไปแล้วดิสิบเจ็ดบาท มาวันหนึ่งหัน
อืม
ของแท้ดิ ว่าไม่เราเลยเราหัวได้เราอีหลี
อืม
เราเราจริงๆจังๆได้เนี่ย
อืม
ที่เรียกดิ เพราะว่าธรรมดาดิ
<laughs> อืม
ของแท้ ว่าไม่เราเลยเราหัวดิ เราอีหลียังว่าเมื่อวันที่หนึ่งนั่นแหมฉันยากกันแล้ว
จ้า
ฉันยากกันแล้วเอา ขั้นพ่อให้คิดเจ็ดบาทแบบจะเอาหมอแค่ว่าเบาให้พ่อได้บ่เขารับปากว่าได้ดูแต่ว่าอายุแปดสิบปีแล้วค่ะ แปดสิบปีหนึ่งมันถือเป้าได้บ่เพราะว่าเขาว่าได้ได้ได้ พ่อก็อยากต้องเบิ่งขึ้นกันว่าได้ว่าแปดสิบนะ มันถึงมีอายุนี่เนาะ
ครับผม
พ่อว่าถึงมีอายุ อายุแปดสิบก็อยากเบิ่งขึ้นกันนะ ถือรอทอพอว่าหันนะ พ่ออายุหลายกว่าเขา แต่พอบ่เมื่อยเขาคือถือเมื่อยก็ยังว่า แปลกที่นะที่นั่งหนาบอกเนาะ
อืม
ถ้าได้ร่ำใจแค่จังได้ก็ได้ฟอนไทยจังได้ก็ได้ฟอนไทยแต่ว่าต้องหลังวันที่หนึ่งดิ
อืม
หลังวันที่หนึ่งจ้ะ
ต้องหลังวันที่หนึ่งดิ
ครับ
หลังวันที่หนึ่ง จังที่ได้ฟอนไทยแค่น เขาจังที่เอามาให้อืม เขาทันยากับเขาแล้วเป็นมันเป็นหมอแล้วเขากระทบร่วมกับเขาแล้ว ว่าอยากผิดทันยากัน ค่าน้ำมันน้ำมันก็ให้ไปคิดเก็บบาทให้เรียบร้อยแล้วเด้อ พ่อก็เลยบอกว่า เขาว่าให้เอามาก่อนมาพอเอาแค่มาเป่าก่อนบ่ว่าหลังวันที่หนึ่งเด้อพ่อว่า ค่าน้ำมันเอาไปก่อน
อืม
ค่าน้ำมันเอาไปทักก่อน เขาว่ามีค่าน้ำมัน เขาว่ามีค่าน้ำมันมาหานี่
ครับผม
เออ เอาไปที่เก็บบาทเอาพ่อดอกเอาดอก แล้วก็ไปแก้อายุแปดสิบปีมา
อืม
จ้ะสิเป้าได้บ่ได้กันยังว่า พ่อก็อยากลองเบิ่งดูยังว่าหลังวันที่หนึ่งนั่นน่ะถามว่าฟังน้ำกันเด้อว่าเสียเด้อว่าสิได้ว่าได้แปดสิบปีนั่นน่ะ พ่อว่าท่านมั่นใจเด้อ
อ๋อ
แปดสิบปีนะมันคือได้บ่พอว่านั่น
โอ้สิเป่าได้บ่เตปู
เอาจะเขาเป่าว่าได้ฉันได้ยินนั่งนกเปียบ
โอ้
ขันเป่าว่าได้มาหาแห้งๆเป็นไห้ก็เขาบัดแห้งเขาก็เขามาหาแห้งเขาว่าได้
อืม
เป่าว่าได้เราเสียเอกก็จะเฮ็ดอีหยังเรางอกงอกแงกแงก ร่มกับว่าไม่ ว่าไม่ร่มเป่านั่น มาเดางอกเดาแงกคือคือเฮ็ดไปก็คือก็ได้เฮ็ดกับเฮ็ดว่าไป บักหัวเหงาเฮ็ดเป็นไห้บัด อ้าตาปากก็หันละอ้าว่าก็หันละเฮ็ดหยังเอาว่าเป็นน้ำเขา พอเบิ่งแล้วว่ามีไฟเป่าแค่ไหนจักคน เออมาขี่ได้ กันยังว่าเขาสิแต่ผู้อายุแปดสิบปีมา
อืม
เพราะสิถาเบิ่งอยู่หลังวันที่หนึ่ง
อืม
ว่าสิเป่าได้บ่ แปดสิบ ตามธรรมดาโลกมันมันเฒ่านี่เนาะ
ครับ
จ้าปู
แปดสิบปีนะมันเฒ่าอยู่นี่ แต่ว่า ของพ่อนี่ว่าเฒ่าดิ
อืม
ของพ่อว่าเฒ่าแปดสิบว่าเฒ่า แต่ว่าโลกมันมันเฒ่า มันห้อมละตัวมันนะเออ มันไกลถึงเนี่ยบ้านเก่าแล้วว่าคักว่าแน่แท้
<laughs>
ว่าเราไปข้อที่ไว้อีพ่อกระไดว่า
อืม
เขาอัจฉริยะกระดอกเขาว่า แปดสิบปีแปดสิบปี ยังมีไฟคุณนี่
หลังที่ แปดสิบปีหลังที่สองเด้อปู
เขาว่าแปดสิบปียังมีไฟ
สองหลังวันที่หนึ่ง
แต่พอว่าเชียร์ดิ พ่อจังได้กับว่าเชียร์ พ่อจะฆ่าที่ถูกลงด้วยว่า ว่าถือเป้าได้ว่าแปดสิบเป้าได้ว่า
หลังวันที่หนึ่งก็สอง สิบ่เป็นแปดสิบสอง
แต่ว่าค่าน้ำมันหายไปแล้วว่าเอาขึ้นหรอก
อืม
หายไปแล้วหายไปเลย ทิศเกตบาท จังไหนเขาก็ได้ขึ้นมาหาพอคือเก่า
อืม
ได้ขึ้นมาแข่งแน่นอน เพราะว่าให้คำมั่นสัญญากับพ่อแล้ว ถึงยังไงต้องเอาหมอแคนมาให้ได้ แปดสิบปีก็แก่มาเลยค่าน้ำมันก็ให้แล้วพอวางสี ตกลงกันเป็นมันเป็นวะ ว่าเทียถามอีนั่งรากหน่อยเบื้องโลดว่าพ่อบอกกับเขาว่าจังไหน เออพ่อบอกกับเขาว่าพ่อให้น้ำมันทิพเกตบาท เออแล้วก็เอาหมอแค้นมาเขาก็เริ่มบอกว่าหมอแค้นอายุแปดสิบปีพอเป่าแค้นม้วน ม้วนเขาว่า
อืม
พ่อก็อยากลองเบิ้ง เขาเลยว่าเอามาเมื่อไหร่พ่อเอามาก่อน วันที่หนึ่งบ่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  เอามาหลังวันที่หนึ่งเออค่าน้ำมันพ่อเติมให้ครับว่าสั่น
ผมว่าหลังวันที่หนึ่งเนาะปู
อืม จังได้ก็คือได้ก่อนใช้แข้งงวด งวดนี่ดิ
อืม
งวดนี่ดิได้ก่อนใช้แข้งพัก
ปั๊มเขาสิเติมให้บ่ล่ะปู่สิบเจ็ดบาท
ที่เจ็ดบาทไม่อืดไม่อยาก
อืม
ที่เจ็ดบาทไม่อืดไม่อยาก ไปเติมที่ไหนก็ได้
อืม
ใครยังไม่เติมไปเติมเลยมาหาแฟนก็ยังไม่เติม บักหัวน้องก็ยังสงสัย อีนางแตงโมลูกเรอเบอร์ก็ยังสงสัย ส่วนส่วนอีนางวันส่วนอีนางก้องก่อยก็ยังไม่ มั่นใจ อืม ส่วนมาเขียนเอกไปรับเอาแล้วเพราะมันมันมีความเสี่ยง มันไปเชียงใหม่เราดิแล้วปากว่าท่านที่พอเอาแต่ความจริงมาว่า เพราะว่ามันมีความเสี่ยง เชียงไปเชียงมาเชียงหา เราหัดมองไว้นะว่า กูเอาไว้ใช้ว่าคือกูเมาเนาะ ว่างหันกูก็ว่ากูเอาไว้ในรถมันเป็นยังไงอยู่ในท้องถงกู ว่าจังสี่เลยว่า นั่นว่าเขาว่ามีความเสี่ยง พอชิบเจ็ดบาทก็มีความเสี่ยงมีถัดตัวไปยังถือว่ามีความเสี่ยง มีความเสี่ยงเหมือนเดิม แต่หมอแคนคำว่าโอระนอมีความเสี่ยงไหมพ่อตอบให้หน่อยไม่มีความเสี่ยงเลย
อืม
ทำยังไงก็ไม่เสี่ยงเพราะว่าพ่อโอระนอได้แล้ว โอระนอเก่า เพื่อล่องขักล่องแน่อย่างว่าล่องมวนอะดอกอะเดีย
อื ม
ล่องมวนอีหลีอีหลีอีหลีเออหรออีนางนกเกี้ยว ล่องขักล่องแน่กันยังว่าโอระนอ ว่าขมวนพอ พ่อเราจะอ่อนกับของกันยังว่าคือล่องใดล่องดีกันยังว่า
ปู
คักในว่ามีความเสี่ยงหรอกได้อีนางกองกอย
รถมหาเฮงยังจอดคือเก่าบ่ปู
รถมาหาแข่งขันได้ จอดอยู่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงหรอกพ่อคือหลายตัวแท้ก็แล้วแต่จะคิดเอา
แล้วแต่
ดวงใครดวงมัน ดวงดีได้ ถ้าดวงร้าย ไม่พูดถึง โปรดวิจารณาในการรับชม จังถัดกว่าอีนั่งนกเหยียบกว่าด้วยดี เพราะมันมีความเสี่ยง ว่าจังสินะอีนั่งนกเหยียบ เพราะมันมีความเสี่ยง
เอาตัวมันบ่เสี่ยงเนาะปู่เนาะ
แม่ถูกต้องเอาว่าอีก
เนาะ
หูจักว่ามันเชียงไปเชียงเถอะแม่นบ่ค่ะ
แม่น แม่นอยู่ปู่
มาบึกไปหนา ว่าแม่นมวนตอนเฒ่านี่ มาบึกไปหนาว่าแม่นมามวนตอนเฒ่ามาชิดท้ายตอนแก่คุณน่ะ ร้องเพลงมาเมื่อยแอแรงยามเด็กออกว่าถือ มาว่าจังไงคือได้แต่งเพลงใหม่อยู่ดิพอ หูจักว่ามันมีความเสี่ยงที่ไปเอาให้หนังมัน
อื
ให้พ่อถามนะ
ม
พ่อพูดจากใจนะเนี่ย ทำไมถึงจะพากันเอารู้จักว่ามันมีความเสี่ยง เป็นหยังทำไมหาดว่าโอรานอล่ะ โอ้เราเราไม่เป็นเหรอเขียนไม่ดีก็ฝึกสิพูดนะ ว่าคักว่า
บัตรเก็บค่ารถ้น่ะปู่น่ะมีความเสี่ยงบ่
โอ
บัตรเอฟคารถชาวบาทมาที่เชียงเฮ็ดยังภาษาชาวบาทหนึ่ง
ปู่
อืม
กะที่ขี้ที่บาทนั่น
โอ้ บ่มีความเสี่ยงอันนี้ก็ได้
อ๋อจะสิไปเชียงลูกเชียงเมียมาให้แค่หยังชาวบาทก็เอาให้รถ ชาวบาทผู้ใดก็มีชาวบาทผู้ใดก็มี แม่นวะ
ครับผม
เออที่ไปเชียงเฮ็ดหยัง บ่ขั้นหลายก็นั่นพอว่าว่าดอก อันนี้เราชาวบาทนะแหมอันนั้นสิเชียงอยู่ มันว่าเชียงดอกอืม สิเชียงไปไถ ชาวบาทให้แล้วก็แล้วตัวกันยังว่าวันที่หนึ่งพอสิเริ่มเก็บ
อื
คนละชาวบาทว่าเขียนเอง
ม
ครับ
เตรียมตัวเขียนไว้เลย
ครับ
คนละชาวคันละชาว สองล้อก็ชาวบาททีล้อก็ชาวบาทหกล้อไม่ให้จอด
ครับ
สิบล้อไม่ให้จอด
อืม
ให้จอดแต่สี่ล้อกับสองล้อ เข้าใจยัง
ครับผม
ครับ
นั่นหรอ เริ่มต้นวันที่หนึ่งเริ่ม
ครับ
เก็บยี่สิบบาท เดี๋ยวนี้จอดฟรีไว้สักกัน
<chuckles>
แต่มีว่าว่าเอาแต่มีว่าท่านเอา
ครับผม
มาเฮียเก็บตัวปูมันล่ม
นั่นน่ะมันลงนั่นน่ะพอเรียกว่าท่านเก็บ วันที่หนึ่งวันเช่าลงนี่ วันที่หนึ่ง มันสะอาดเรียบร้อยเก็บให้เรียบร้อยเขาว่า เตรียมตัวจอด
ขึ้นไปจอดเครื่องเลยมาปู
ขึ้นไปจอดข้างบนเลย ใครถึงว่าจอดทั้งใต้ล่ะเออ
ยามมันจืดเนาะ
มันไม่ได้ขี่ตรงผู้ใดสิขับไปจอดข้างล่างมันสิจอดได้ทั้งไหนมันก็จอดข้างบนค่ะตัวพอถมหินไว้ตั้งว่าถึง
ครับผม
จอดทั้งทั้งนั่นตัว อืม จอดแล้วก็เก็บคนละเช้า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 
อืม
หูจักว่าล่ะคำว่าเช่าปึ๊บอีกแล้ว
ครับ
<chuckles>
เช่าไปว่าหยังพอ
อืม
เช่าเช่านาเช่าถิ่นอีกหรือเช่าหยัง
<chuckles>
เช่าอีหยังพอคำว่าเช่าน่ะยี่สิบบาท หูจักบ่
ยี่สิบบาทครับ ยี่สิบบาท
คันละยี่สิบหรือว่าคันละเช้า ภาษาเพื่อนบ้านเขาก็ว่าเช้าบาทอืม ถือจากเช้าเด้จากเช้าจากยี่สิบเด้อันภาษาเดียวกัน เช้าบาทกับยี่สิบบาทอันเดียวกันเด้อ
ครับ
เออฟังให้เข้าใจ ว่ามันเช้าหนาดอกอืม ว่ามันเช้าหาได้เช้าหนานั่นแหละ
<chuckles> ยาก
เช้าหนุ่มเช้าไงนั่นแหละมันว่ามันจังทัน
<laughs>
โอ๊ยว่าให้มัน คักได้ว่าทัน ฟังบ่คักได้พอว่าทัน
อืม
ฟังบ่คัก เออเช้าบาท อ่ะคือยี่สิบบาท พอเช่าเปลี่ยนแล้ว
ครับ
ว่างหันสิบเก้าบาทกับเปลี่ยนนอนหนังขี่ข้านท่อน เอ้าผู้ขี่ที่กับว่าย่อมให้ติ๊บเขา เอายี่สิบไปแล้ว บาทนึงก็สิเอาว่าหนึ่งแหวน บางเสียเองว่าก็ขี่ข้านหาตัวบาท
<chuckles>
สิบเก้าบาทนั่น ก็ยังถือได้ท่องอีก แต่ขั้นพอว่ายี่สิบบาทพอดี พอดีดิ
อืม
ว่าเกิน ว่าเกินแล้วก็ว่าหลุด พอดียี่สิบบาทนะพอดีแล้ว เตรียมตัวจอดแล้ว
ครับผม
วันที่หนึ่งแล้ว
ครับ
แต่ว่ามาหาแห่งต่างว่าก่อนนี่ ต้องเอารถเขามาจอดก่อนเราแล้วให้เขาหูจักนะ ว่าจอดก่อนว่าหูจักได้ว่าอันไหนเป็นขั้นแรกเข้าใจวะอืม ต้องมาจอดก่อนว่ามาหาแห่งจอดเป็นขั้นแรกอะไรวะ
มหาเฮงอยู่ทางหน้าบ่ปู่
เอาขั้นแรกก็อยู่ข้างหน้าฉันตัว ผู้ใดมาขั้นแรกถึงข้างหลังโอ้ยหัวหน้องกับว่าหูจักได้
<chuckles>
เออขั้นแรกก็อยู่ข้างหน้า ขั้นสุดท้ายน่ะนะอยู่ที่โลเขาเอิ้นที่โลเขาถวายน้อยลอยลม ขั้นที่โล
ของเสี่ยเอกบ่ได้จอดนำหมู่ติปู่
เชียเอกไปเฮี้ยงเขาไว้ทันว่า เอาไปเฮี้ยงกัน
ไปเฮียงอยู่ทางหน้าติปู่
เออไปเฮี้ยงไว้ทั้งหน้านั่นล่ะมันเป็นขั้นที่สองต่อมาน่ะนะงูจักว่า ต่อมาต่อมานั่นขั้นแรก ขั้นสุดท้ายเขาเอิ้นว่าขั้นที่โล
อืม
เขาจังถึงหูจักว่าขั้นแรก ขั้นว่าจอดก้อนงูเขาถึงหูจักได้จังไหนแม่ว่าฉัน
ครับ
เขาก็ต้องจอดก้อนนะตัว ถามว่า ว่าหามแข้งเสียว่าเช่าบาทไม่ยังถือว่าเสียเช่าบาทก็เสียคือเก่าน่ะตัว
ครับ
แต่เก็บเหมือนทุกคนก็ยังว่า เอาละ
ครับ
เข้าใจไว้กัน
ครับผม
ก็สิเข้าใจอยู่ปู่
ไปยังคือมือแข็ง
อัน
ว่าเข้าใจยังอีก
อัน
วันที่เช่าเก้ามัน
อันตัวนี้หน่อยนะปู่แม่นบ่
อะโตน้อยๆนะ ก็บัตรยี่สิบบาทงั้น บัตรละยี่สิบบาท เท่านั้นนะว่าได้เข้าใจง่ายหรอก
ครับ
ครับผม บ่มีความเสี่ยงพร้อมเนาะปู่
ไม่มีความเสี่ยงโอระนอก็ไม่มีความเสี่ยง
เอาครับผม
เก็บเงินยี่สิบบาทก็ไม่มีความเสี่ยง
ครับ
บ่เข้าใจนำ
สิบเจ็ดบาทได้พอ
<laughs>
<laughs>
มีความเสี่ยงแค่แน่นอนมีความเสี่ยงแค่แน่นอนสิบเจ็ด
โอ้
ครับ
บาทนั่นแหละ
ครับ
อีนั่งรางเราได้ถึงหัวใจว่ายตายว่าจะตื่นอีพอ
อือฮึ
ตาดคนเดียว
บ่เข้าใจนำมหาเฮงก็เสียนี่แหล้วปู่
เอา มันก็เสียก่อนว่าจะสิได้ มันไม่ติดไปชื่อเขา ไปเช่นเขาไว้เขาว่าหายเด้อ
ครับ
เช่นลอตเตอรี่หน่อยไม่ได้ค่ะ เออเพราะว่ามันเป็นข่าวพูดอ่ะเห็นว่าเขาก็ว่าให้ว่าก็ต้องเอาเงินไปเสียก่อนก็จังไดแม้ว่าว่าความยอม
ครับ
ไปซื้อลอตเตอรี่เขา ผมเซ็นหน่อยครับไม่ได้เขาไม่ให้เซ็น ต้องถือเขาก่อนต้องจ่ายเงินก่อนค่อยจะได้เข้าใจไหม
ครับ
อืมมันเสียคนละอย่างเนาะอันนี้เขาเรียกว่าเก็บค่าจอดรถคันละชาวาทได้เยอะหรอก
ครับผม
ที่นั่งกองกองจะคิดหลายแต่ว่าคิดเก็บบาทถามว่ามีความเสี่ยงไหม
อืม
สิบเจ็ดบาทมีความเสี่ยง
สิบเจ็ดมีความเสี่ยงติปู่
มีความเสี่ยงอืม
ครับ
แต่ว่าโอลานอว่าเสี่ยง
หมอลำอยู่ทาง
ค่าจอดรถกับว่าเสี่ยง
อืม
แบกก็นี่กับว่าเสี่ยง
ครับ อืม
ค่าจอดรถกับว่าเสี่ยงดีคิดว่า
หมอลำสิลำเทิงบนเทิงล่างเนาะปู่นี่
หมอลำเดี๋ยวค่อยพิจารณาเออพ่อว่าเรื่องจอดรถอยู่
ครับ
จอดรถที่สิบบาทกับคำว่าโอระนอบ่มีความเสี่ยงไปฮัดว่าให้มันได้
โอ้แล้วเนาะ
โอระนอเก้า
อืม
สงสัยอีหยังอีกโอระนอเก้าหอมันก็คืนตัวมันก็ว่าได้ตัวมันที่ได้จังไดคืออีนั่งแต่งเมื่อว่าอันว่าว่าได้ก็ยังว่ามันว่าได้มันว่าได้อันว่าโอระนอหอเก้าว่าได้โอระนอหัวจักไปวัน
บ่ได้ยินครับปู่
ว่าร้องวังนึงไปว่าร้องวัง
ครับ
โอระนอเก้า
หกเก้าหกเก้าหยังเออ
บ้าจังสิ
หกเก้า
เป็นยังสิว่าโอระนอเก้าหอมันว่าไม่หวังลงเลย
บ่มีหม้องลงติปู่ตัวนี้
ครับ
มันว่าม้วน
บ่ม่วน
มันมีความเสี่ยง
มีความเสี่ยง
มันสูงไหนมันก็มีความเสี่ยง
ครับ
คันโอระนอหกเก้ามันมวนดิมันลงได้ดีก็ยังว่าลงได้ดีได้ม้วนอืมนั่นแหละที่ได้อยุดอก
ครับ
ใจเย็นฟังดีๆเดี๋ยวจะมีรางวัลวันที่ชาวเก้าวันนี้วันที่ชาวเก้ากินข้าวแรงกับหยังพ่อกินข้าวแรงกับสิบเก้าอ้ายคือว่าจังสันน้องพ่อว่าหลงว่าเท่านั้นละ
ครับ
กินสิบเก้าบาทแล้วมึงเอาเท่านั้นละ
ครับ
ไม่ยังอีกว่าผู้ใดก็ได้
บ่มีดอกปู่
หมดความสงสัยและหมดความกังวลใจ
ครับผม
เอาเท่านี้ละเอา
สาธุ สาธุ สาธ
ไม่โชคไม่ลาภไมุ่โชคไม่หวานก็ดีไม่แห้งโชคผือโชคข้ามได้หรือเปล่า
สาธุ สาธุ สาธุปู่
สำหรับคลิปนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะค่าพัดพาสำหรับคลิปนี้ก็
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ นี่เป็นแนวทางของแม่ครูหอมหวน หรือปู่ตา ของปู่ชีปะขาวครับ โปรดรับชมรับฟังในการรับชมครับ